โอเค ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่วันนั้นนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน Map Forsaken นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin Umbra ของโนรีนั่นเอง เป็น skin ที่ว่าโอ้โห แค่โดนภาพ render นี่ก็ตกหลุมรักเลยนะคะ นี่เป็น skin ลูกรักของเรานั่นเองเนาะ หน้าตาก็จะมีความน่ากลัวหน่อยนะครับ แล้วก็มี ดีไซน์ที่inspiration มาจาก FNAF นั่นเองนะคะมาจาก The Puppet อะไรอย่างเงี้ยไอตัวดำๆนั่นแหละนั่นแหละ บางคนอาจจะรู้แล้วเนาะแต่เราจำชื่อ มันจริงๆไม่ได้ <laughs> โอเค การชนมันก็จะแบบมันก็คล้ายๆเดิมอะไรอย่างงี้ แต่เสียงมันจะต่างกันนะ อ่ะ เสียงอาจจะเป็นแบบนี้ ใช่ ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบ ว้าว แล้วก็ดีไซน์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่The Puppet เนาะ มันมี inspiration แบบว่าแรงบันดาลใจมาจากเกมหนึ่งเนาะในมันก็คือFriday Night Funkin' Mod ไอ้เนี่ยไอ้นี่ไม่แน่ใจว่าเราอ่านถูกไหม เราก็เลยบอกว่าเอาแปะภาพไปดีกว่าเนาะแบบ map เนี่ย โอเค พอเราเข้ามาใน map นะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ดูว้าวมันจะมีเสียง Phone Guy ด้วยเว้ย แล้วซึ่งไอคอนโคตรน่ารักเลย บอกเลยว่าน่ารักสุดๆแบบว่ามันน่ารักอะเขาวาดออกมาได้มาใส่ใจมากเลยอะไรเงี้ย มันเป็นภาพหลอนเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นไอคอนตอนวาร์ปด้วย แม่งโคตรสวยอะบอกเลย เสียงก็แบบว่าเป็นเสียง Phone Guy แบบไฟน้ำเลย ฮัลโหล ฮ่าฮ่าฮัลโหล ที่แบบว่าเราโคตรรำคาญกันอะ <laughs> อะไรประมาณนั้น ถือว่าแบบเขาทำมาใส่ใจมากเลยนะ หมวกตรงเต็งตรงเต็งก็ดีด้วยมันสวยงามสุดๆเลยบอกเลย ไม่ผิดหวังนะคะ ราคามันประมาณ 1,900 กว่าๆมั้งถ้าจะไม่ผิดอะซึ่งต่อไปนี้ก็จะเป็น skill การฆ่าแล้วก็เสียงกระมิกเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคน โอเค ก็ขอสรุปเลยกันว่า เจ้า skin ตัวนี้เราให้ 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยนะครับ เนื่องจากว่าทีมไล่ล่าก็มีเพลงที่แบบว่าต่างกันไปโดยที่เราไม่ได้เล่ากันเนาะใช่มันต้องไปดูใน gameplay อีกที ซึ่งเพลงอ่ะมันไม่เหมือนชาวบ้านเลยเว้ย มันมีความเป็นเอกลักษณ์แบบคล้ายๆไฟน้ำนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันแบบ คือทุกอย่างอ่ะมันก็มีคล้ายๆเดิมบ้าง แต่ว่ามันมีเสียงไวรัสที่เปลี่ยนโนวาสีเปลี่ยนสแนปแบบว่ามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีความแบบสีม่วงเนาะอะไรอย่างเงี้ยและไอคอนการวาร์ปไฮเวอลูชันภาพหลอนเนี่ยไอคอนก็เปลี่ยนด้วยมันถือว่าจึ้งมากเลยนะมันแบบ เฮ้ยมันสวยอะบอกเลย ถ้าเกิดคุณเป็นแบบว่าชาวไฟน้ำนะควรซื้อเลยบอกเลยว่าทุกคนจะต้องชอบแน่นอนก็ทุกคนก็ไปดู gameplay กันได้เลยนะครับ ขอไปเสียงนะครับ ผมเพิ่งตื่น
เอาล่ะพวกแกทั้งหมด5คนพวกแกจะต้องตายแล้วก็ต้องอยู่ในร่าง เขาเรียกว่าอะไรวะลืมว่า
ฝอฝาอยู่ไหน หาไม่เจอฝอฝาอยู่ไหน
ไม่ถึง เฮ้ย เมื่อกี้มัน อันนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออ เย้ ไปนะจงเจริญเอา ข้อเกมเลย เฮ้ยทูทางมันกระตุกอะ เฮ้ยมันมีไอคอนไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะ
ทำไมมีแค่นี้เฮ้ย
ฮัลโหล
นี่ทำไมการตั้งค่ามันหายไปไหนหมดอ่ะ ถูกอัปเดตใหม่แล้วการตั้งค่าหายหมดเลย
อะไร อ๋อ ไม่รู้ว่าไปไหนเอานี่ไง
กลางโลก
ฮ่าฮ่าไม่ได้ยิงปืน MLG นะสิ
เย้
ฮัลโหล ยิง MLG ดิ ยิงดิ ยิงดิ ยิงจี ยิงจี ยิงดิ ไม่ถึงว่ะ
เอาดีเหลือ2 คนแล้วเหรอ
โอ้ย โดนซะด้วย
พาเขาไปเยอะสุดท้ายไงโดนดิ
ก็ต้องโดนอยู่แล้วปะวะ โหย hitbox นี่สั้น ถามจริง007จะไปรักได้ยังไง เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเขาจูเก่งนะ แต่ hitbox นี่มันไม่ถึงว่ะ
ไม่มาแล้วมาแล้ว กด control ตรงไหน อ้าว
นั่นนะ
เฮ้ย ไอ้แกะ ไม่ใช่กดจีไม่ได้ เมาหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะเมานะ
ไม่ถึงว่ะ
มันในโทรศัพท์มันเสถียรกว่าเสถียรกว่า อันนี้เริ่มไม่เสถียรละ
เฮ้ยเขาไม่ได้ โอ้โห หรือว่าพี่คิดผิดที่พี่จุพี่มาตีคนนี้เนี่ย เรียบร้อยสวย เอ้ย กว่าจะได้ แต่ละตัว โอ้ย หัวใจจีวาย โอเค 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 รอบนี้เอาจริงจังแล้วนะ เฮ้ย เอา อะไรคิดว่าจะตีเหรอ เอา ไปไหนแล้ววะ โอ้โห ลงไปก็ไม่ได้ ไปไหนวะ มันไปตรงอื่นแน่เลย อยู่นู่นจริงด้วยหนมยายไหมจ๊ะกินหนมยายไหมจ๊ะ เย้ กินหนมยายไหมจ๊ะไม่กินใช่ไหม
โอ้ยายไม่อยู่แล้วทำอะไรยายเลยยายแก่แล้ว
ปูม
ไม่ทันหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซิ่งก่อนซิ่งก่อน ตอนนี้ไม่มีดาบแล้วไม่มีไม้กระบองแล้ว โอ้โหจุกอะไรเนี่ย กินหนมยายอ่ะกินนั่นนะกินหนมยายอ่ะ <laughs> อยู่ด้านหลังมันก็ต้องอยู่ด้านหน้า <laughs> มันทำอะไรของมันวะ โอเครู้เลย มันได้ต่อยแล้วมันได้ต่อยแล้ว อย่าลืมนะอย่าลืมนะว่ามันทะลุได้อ่ะระเบิดทะลุโนวาเลยอ่ะ <laughs> ฉันรู้ว่านายจะต่อยนายนายยังต่อยไม่โดนเลย หุยสวยละแท็บซะด้วย ฉันจะไม่ยอมให้แท็บชนะแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย หูระเบิด เรียบร้อย สวย ไปดิเดี๋ยวเข้าหุ่น animatronic ให้